จ้ะพี่น้องสาวฝนใส่เบิ่ง เป็นเหลืองๆเลยจ้ะ พุ่น พุ่นเห็ดแม่นว่าจ้ะหมู่เดียวจ้ะหมู่ใหญ่อีกแล้วจ้ะ โอ้ยงามแฮงพี่น้องปันตุ๊กตาลุมลุกจ้ะพี่น้องสาวฝนได้มา จ้ะแป๊บเดียว นี่มาสี่ดอก จ้ะพี่น้องสาวฝนมาพออีกแล้วจ้ะกับแฟน อู้นอยู่พุ่นก็มีจ้ะพุ่น เพิ่งละโงกนะจ้ะจะไม่งาม สาวฝนละอ่อนซ้อนแห้งจ้ามาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดน้ำสาวฝนจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่สิบพฤษภาคมหกห้าจ้ะพี่น้อง นี่พาพี่พาน้องมาตามละโงกคือเก่าจ้ะ มาดูน้ำสาวฝนเบิ่งว่าสิมามันนะจ้ะเนาะ ไปจ้าไปหาเก็บเห็ดละโงกกันเลยจ้ะ บรรยากาศป่ายามเช้าๆจ้ะ มาดูน้ำสาวฝนว่ามันสิได้จักหมู่จ้ะพี่น้อง คนก็หลายอยู่จ้ะมัน จ้าจุ่มแรกของมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่แห้งจ้ะ
ดอกแกพี่น้อง
ดอกแรกกับมานมานเลยจ้ะ อืมจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง จุ่มใหญ่อีกแล้วจ้ะ จ้ะ งานหลายไปน้ำกันจ้ะพี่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 น้องเห็นอีกแล้ว พี่น้อง นี่แต่เห็ดเลยนี่พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ พี่ โอ้ย
เขาไปฝุ่นเนาะ
พระลานมน ลานมน จ้ะ จ้ะพี่น้องสาวฝนได้มา จ้ะแป๊บเดียว พี่น้องสาวฝนใส่เบิ่ง เป็นเหลืองๆเลยจ้ะพุ่น พุ่น พุ่นเห็ดแม่นว่าจ้ะหมู่เดียว เก็บกันเลยจ้า นี่จ้ะ เฮ้ย ออกคักพี่น้อง นี่จ้ะ ไข่หนองก็ใส่จ้ะ สอนสาวฝนมาพี่น้อง
อืมสีใหญ่ยัง
อืมเนี่ย เรือหน่อยเนาะหมูนี่นะ มีคนเขี่ยด้วยจ้ะ เดี๋ยว พี่ได้หมูเพิ่นหมูฮักก็มากับแฟนที่เก่าจ้ะ แล้วดีเอฟซีเลยฮะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เพิ่นก็พอแล้วจ้ะ
โหมูเขาออกข้างๆเขาเก็บ
เขาเก็บแล้วเนาะ นี่จ้ะ
เก็บกำลังโผล่
เรือเขาจ้ะ งานอยู่จ้ะพี่น้องพอได้บะโงกเหลืองนะจ๊ะเนาะ คนก็เริ่มมาหลายเลยจ้ะ
อิหยัง
อย่างน้ำกรดมามาได้สี่ห้าดอกนะ
อืม
คือบ่เห็นพี่น้องหาเห็ดเห็ดมันดอกหน่อยแล้วจ้ะ
หัวหลุมเลยครับ
กำลังพู แต่ว่าถือว่าออกคักอยู่จ้ะ เพราะว่า มันก็ยังดอกหน่อยนะพี่น้อง ดอกหน่อยมันปุ๊บไปจ้ะ
แล้วครับ
บอจ้าละโง่
เก็บเห็ดระโงกครับ เห็ดบนดิน ต้องบ่พอเลยนะ
โง่ขาวจ้ะ
โอ้ที่ขอไม่จะดอกยังไงครับ
โง่ขาว จ้ะ สองดอก นี่จะหักถอยละมือนึงพี่น้อง แกงกับคักอยู่จ้ะ ดอกงามเลยจ้ะ
ละโงกออกคักแห้งพี่น้อง
นี่ นี่ว่าปลาบันบกคือเก่าจ้ะข้างล่างก็ออกคักคือกันจ้ะพี่น้อง
ปลาลางก็ออก ปลาเชิงเขาไหนเข้ามาไต่ก็ยัง เหลืออยู่ครับ
คนมาไต่หาบเมื่อจนว่าจ้ะ ให้แม่บ้านเขาไปขายสองดอกสามดอกแล้วจ้ะ คือว่าเห็ดออกคักอยู่จ้ะ
มื้ออื่นนี่สิบานบ่
มีบานมีจูม ว่าใครหน่อยก็ยังมีเนาะ
อืม โอ้สนุกก็มีเนาะ
พี่น้อง
นี่ครับ
แฟนนั่นว่าดอกซ้ำนี่ก็มีเนาะ <laughs> พี่น้อง ดอกน้อย
หากินนำทางแล้วครับบัดนี้
ข้างทางเนาะเขากายเนาะ
อยู่ข้างทาง
เก็บข้างทางจ้ะ โอ้เราเก็บอยู่ผุนอุ่มดอกนึงอยู่ อุ่ม มือเพิ่นนี่ละ พี่น้องตัวดอกนี้เขาเหยียบแต่ว่านจ้ะเอาไปเสีย อืม ไม่เสียดายจ้ะ จ้าฝนมาแดงกัดแห้งจ้ะ จ้ะบ่ไกลกันเป็นน้ำแฟนอีกจ้ะ เป็นพอจะดอก อืมก็ของเขายางเลยเนาะ อืมพี่น้อง ดอกบักงามจ้ะ มันก็ดอก
เป็นเด้อออกไปสิ
โอ้ออกเป็นไปสายไปเลยจ้ะ โอ้ อืม
ออกคักอีหลีครับ <laughs> มีแต่เห็ดเลย
อืมตัวนี้เห็ดอะไรนะพี่น้อง เอาใหม่ บานมาจาก หัวหลุดจ้ะ ใช่ ยังก็สีโพได้จ้ะไข่ เบิ่งน้ำแฟนเลยจ้ะพอจักดอก อืมใบตองมันหนาพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
มันก็หายากเนาะ อืมเป็นไงอยู่จ้ะ
เป็นไงครับ
จ้ะมือใหญ่อีกแล้วจ้ะ โอ้ยงามแฮงพี่น้องปันตุ๊กตาลุมลุก มันก็อยู่เลือกด้วยจ้ะ
ดอกน้อยๆก็มี
อืมไข่ก็มีนะ โอ้ยพอดีเลยจ้ะ งาม คนเริ่มมาหลายเลยจ้ะ
พี่น้องหลายแฮง
เต็มป่าเลยเนาะ ขนาดว่าอยู่ไกลด้วยจ้ะคนยังมาหลาย ว่าก็เป็นคนพื้นที่ จ้า จ้าฝนพาไปใส่พี่น้องวนเวียนรถอยู่
หมานอยู่บ่ครับ
จ้า
หลายแฮง
อืมพี่น้อง โอ้ จ้า เขาไต่เต็มขึ้นไหม อืม จ้ะเฮ็ดเฮาพี่น้อง งามแฮงจ้ะ อืมจ้ะ อืมเห็นหาดอก จ้า
เอ้ยได้
เหลือเข้าใจจ้ะ พี่น้อง มีสี่ดอก พออีกหมู่หนึงจ้ะ พออีกแล้วจ้าหมู่นึงพี่น้อง ฮะ
ลากไปยังไง
โอ้ยม่วนขนาดเลยจ้ะพี่น้อง เห็นเรื่อยเลยจ้ะ ถือใจสาวฝนคักจ้ะเนี่ย จ้ะ หมู่นี้ว่ามีคนเก็บด้วยจ้ะพี่น้อง อยู่ไต่ตองมันขึ้น มันอยู่ทางยางคนพอดีจ้ะเหยียบ
นี่คือเก็บเล็งเหรอ นี่คือเก็บเล็งเหรอ อ๋อผมเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในฟาร์มหกอยู่แล้วครับ แม่น
โอ้ขาวจ้ะ เจอเลยจ้ะพี่น้อง เริ่มออกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ สองจุ่ม ที่เก่าเขาจ้ะ กำลังโผล่อีกแล้วจ้ะเนาะ เพื่อดอกสองดอกจ้ะพี่น้องมันกำลังโผล่ จ้าพี่น้องวันนี้เห็ดเห็ดเถิงสาดเลยจ้ะ อืม ออกจากป่าละโงกมาเลยจ้ะคนหลาย เฮ็ดเกิดกำลังเริ่มโผล่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวลงไปสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกจ้ะ ลองเดินให้งามแห้งค่ะ จ้า จ้าพี่น้องสาวฝนมาพออีกแล้วจ้ากับแฟน อู้นอยู่พุ่นก็มีจ้าพุ่น เพิ่งละโงกนะจ้าจะไม่งาม สาวฝนละอ่อนซ้อนแห้งจ้ามาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดน้ำสาวฝนจ้า นี่จ้ะพี่น้องเฮ็ดก็เห็น คนก็มา
พูดนะ
โอ้ยยับจ้ะเดียว
โอ้ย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  เอาจิ้มเอา จิ้มเอา
หัวเล็บจ้ะ
เขาบ่จิ้มน้ำโตดอกโตยังบ่จิ้มให้เฮา
โอ้ยจะเป็นมวนจ้ะพี่น้อง หัวหลุดเบิด จ้ะ ว่ามาหาเห็ดเผิงพี่น้องเห็นเห็ดละโงกซ้ำจ้ะ
มาหาเบิ่ง ของด้วย
คนหลายเลยพี่น้อง ขึ้นสูงเขาก็ยังมาหลายเลยจ้ะ นี่จ้าเป็นเงาอยู่ เห็ดนี่ สาวฝนอ่อนซ่อนจ้ะ งามจ้ะ ดอกพอดีเลย ไปแล้วจ้ามือหนึ่งกำลังผลจ้ะพี่น้อง นี่ อ๋อ โอ้ยหมานขัดแข้งจ้ะมันนี่ ข้างล่างเพิ่นก็ออกด้วยจ้ะพี่น้องแต่ว่าสู่คนบ่ได้เนาะ สาวฝนก็เลยหนีขึ้นมาสูงๆพี่จ้ะ อือวันนี้ พลอยแท้ โอ้ย จะเป็นเก็บมวนเด้อจ้ะมื้อนี้ไปทางใดก็เห็นแต่เห็ดจ้ะ สะออนหลาย เขาเอาเมื่อพูแล้วก็ตาผากระตาผาเลยจ้ะพวกที่เขามาตัด โอ้ยพี่น้องคุณ ผมสับในดินนะจ๊ะเนาะ
มีบ่แข็ง
อ๋อ นี่ ถึงสาดจ้า สาดไปถึงน้ำพ่อจ้ะ อืม เออคนหาเห็ด พี่น้อง อืมขายาวเลย พี่น้อง น้ำดึง นี่จ้ะดอกไม้เพิ่น ดอกไม้เอาไว้นะจ๊ะนะ อืม ดอกพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ผงสาดนี่ก็ออกคักอีกันจ้ะพี่น้อง เออ เห็นอยู่บ่
ยังไง
พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ขามันปวดเถอะจ้า โอ้ย มาเบิ่งดอกใหญ่เพิ่นจ้า มาซ่อนเก็บจ้ะ
เห็ด
โอ้ย
เห็ดคักเห็ดแหน่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หยาสิจ้ะ
ขึ้นมามีแต่เห็ด
สิเอาเห็ดหยังเนาะ
อืมพุ่น เหลือหน่อยเพิ่น
โอ้พี่น้อง โอ้ยตาขาทีหลังเลยจ้ะมันสั้น แล้วคนละอ่อนซ่อน น้องโง่ก็อยากไปจ้ะ <laughs> เพิ่งก็เห็นก็เลยเก็บ โอ้ย พี่น้องพูดอีกจ้ะ พี่น้องที่มันงามดอกเห็ดนี่ คนละอ่อนซ่อนนี่
แกงเป็นจั่งใด
บางคนก็ว่าแสบจ้ะบางคนก็ว่าบ่แสบ เพราะว่าขาเพิ่นสิออกขมนิดๆจ้ะ ดอกสิบ่ขมนะจ๊ะเนาะ
พูนเบิ่งไผให้พี่น้องมื้อนั้นน่ะ
เอ้า
ข้างใน
พี่น้องวัน อ๊าด
น่ะย่างไปทางข้างเพิ่นก็ได้
พุ่นจ้ะเป็นเงาอยู่ ใช่ล่ะ พี่น้องเห็นสาวฝนบ่พุ่น อ๊าดเป็นเงาอยู่ โอ้พี่น้องเบิ่งซอยสาวฝนนี่ บ่มีคำบรรยายเลยจ้า มาคักเถอะล่ะจ้ะ
มันขึ้นมาสูงแฮงแต่
หลายเนาะ
พอหลาย โอ้
มาถือส่วงเพิ่นออก
ย มื้อนี้คิดว่าคือสิ
หมด
มีอยู่
นี่ละโงกก็มี นี่แหละพี่น้องสาวฝนเห็นอยู่ ไปสิเอาหาบ่พอ <laughs> จ้าได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะมาเบิ่งยอดเห็ดของสาวฝนจ้ะว่าสิอลังการส่ำใดจ้ะมื้อนี้ พิกัดกับผู้บ้านบกคือเก่าจ้าพี่น้อง มาเบิ่งยอดเห็ดสาวฝนมื้อนี้ ว้าดมันจนเต็มตาจนล้นพุ่นละจ้าพี่น้องนี่ ก็มาฟุกบัดสุดท้ายมาพอเห็ดผึ่งหน้าฮอเห็ดผึ่งสาดเนาะจ้าเนาะ กะมันแบบสุดยอดอีหลีจ้ะมื้อนี้อลังการสุดยอดจ้ะละโงกก็มีแต่หมู่ใหญ่ๆจ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชีวิตเห็ดในเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง จังสิบ่ได้ขาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะถามมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเฮาสิมานส่ำใดอีกจ้ะพี่น้อง ว่าสิพาพี่พาน้องไปตามเห็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า